อิงฟ้าอิงฟ้า ตอนนี้ผมหย่ากับภรรยาของผมเรียบร้อยแล้วนะครับ
จริงเหรอคะฟีฟ่า งั้นต่อไปนี้เราสองคนก็สามารถอยู่ด้วยกันอย่างเปิดเผยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมเลิกกับเขาเรียบร้อยแล้วที่เขายอมหย่ากับผมเนี่ยเพราะผมยอมยกทรัพย์สินทั้งหมดที่มีอยู่ให้เขาไปหมดเลย ขอแค่มีคุณอยู่เนี่ยทรัพย์สินพวกนั้นเนี่ยผมก็ไม่ต้องการหรอกครับ อิงฟ้า สำหรับผมแล้วเนี่ยขอแค่มีคุณอยู่ แค่นั้นก็พอแล้วครับ
อะไรนะฟีฟ่า เมื่อกี้คุณบอกว่าคุณยกทรัพย์สมบัติทั้งหมดให้เขางั้นเหรอ แล้วต่อไปนี้คุณจะเอาอะไรมาเลี้ยงดูฉันล่ะ
อิงฟ้าถึงแม้ว่าไม่มีเงินเนี่ยเราก็สามารถหาใหม่ได้นี่ครับ
ชะ ไม่มีทางหรอก ฉันไม่ยอมอยู่กับคนที่ไม่เหลืออะไรหรอกนะ
อิงฟ้า แต่คุณเป็นคนบอกผมเองไม่ใช่เหรอ ถึงแม้ว่าผมจะไม่มีอะไรเนี่ยคุณก็พร้อมที่จะอยู่กับผมอะ
นี่ฟีฟ่า คุณเลิกฝันกลางวันได้แล้ว ถ้าไม่ใช่เพราะตอนนั้นคุณมีเงิน คุณคิดจริงๆเหรอ ว่าฉันจะยอมอยู่กับคนอย่างคุณ แต่ว่าตอนนี้คุณก็ไม่เหลืออะไรแล้ว คุณจะให้ฉันมารอคุณสร้างเนื้อสร้างตัวอย่างนั้นเหรอ ไม่มีทางหรอกนะ นี่ ฉันขอบอกคุณไว้ตรงนี้เลยนะ นับจากวันนี้เป็นต้นไป เราเลิกกัน แล้วต่อไปนี้คุณก็ไม่ต้องมายุ่งวุ่นวายกับฉันอีก ไม่ต้องมาหาฉันอีก
อิงฟ้าอิงฟ้า โถ่ นั่นครับ
ว่าไงคะ
เอ่อ ผมว่า เราหย่ากันเถอะ
เพราะอะไรเหรอคะ
เพราะว่าผมมีผู้หญิงคนใหม่แล้ว
เพราะผู้หญิงคนนั้นเหรอ
ใช่
ได้สิ แต่ก่อนที่คุณจะตัดสินใจหย่ากับฉัน คุณลองไปหาเขาก่อน แล้วคุณก็บอกกับเขาว่า เราสองคนได้หย่ากันแล้ว ส่วนทรัพย์สมบัติทั้งหมดที่มี คุณก็ได้ยกให้ฉันทั้งหมดแล้วด้วย ถ้าเกิดเขารู้แบบนั้น แล้วเขายังพร้อมที่จะอยู่กับคุณ เดี๋ยวฉันจะเซ็นใบหย่าให้คุณทันที
ได้
แต่ถ้าเกิดว่า เขาไม่ยอมที่จะอยู่กับคุณ ฉันก็พร้อมที่จะให้โอกาสคุณอีกครั้ง นั่นก็เป็นเพราะว่า ตอนนี้เราสองคนยังเป็นสามีภรรยากันอยู่ ฉันก็แค่อยากให้ลูกของเรา มีพ่อและแม่ ที่สามารถมอบความสุขให้เขาในวัยเด็ก ฉันก็แค่อยากให้ลูกของเรา มีครอบครัวที่อบอุ่น ก็แค่นั้นเอง ฟีฟ่าคะ
นั้น ผมไปหาเขามาเรียบร้อยแล้วครับ และผมก็บอกกับเขาทุกอย่าง ตามที่คุณบอกให้ผมบอก แล้วตอนนี้ เขาก็ไปแล้ว
ฟีฟ่าคะ เรากลับบ้านกันเถอะค่ะ ฉันทำกับข้าวไว้รอคุณแล้วนะ
นั้น ผมผิดไปแล้ว ผมไม่น่าทำเรื่องแบบนี้เลยอ่ะ ผมไม่น่าคิดโง่ๆแบบนี้เลยอ่ะ ผมขอโทษ ผมขอโทษผม
พี่ฟ้าคะ พี่ฟ้า อย่าทำร้ายตัวเองแบบนี้สิ เรากลับบ้านกันเถอะนะคะ ลูกของเรายังรอเราอยู่นะ